สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้พามาเบิ่งหางบั้งไฟนะครับบั้งไฟล้านนะครับ ทีมงานท้าวเทพสุวรรณนะครับ ผม บั้งไฟล้านนะครับ ผม โอ้ครับบั้งไฟล้านบั้งบักใหญ่เลยนะครับโอ้ คือใหญ่คักใหญ่แน่เลย นี่ครับบั้งไฟล้านนะครับ เมื่อนี้จุดบั้งไฟล้านสามบั้งนะครับ ผม แต่ว่าลุงหลอดมาบ่ทันจุดไปแล้วบั้งหนึ่งครับ อ้ายบั้งแรกจุดไปแล้วแม่นบ่ไฟล้าน
อ่า
ได้ได้เท่าใด
อันนี้บ่ต้องถามครับ
อาจารย์สร้างบั้งแรกจุดไปแล้วแม่นบ่ ได้เท่าใดครับ
ร้อยเก้าสิบห้า
ร้อยเก้าสิบห้าผ่านบ่นี่
ผ่าน
ผ่าน
ผ่านเจ้า
ผ่านกับเจ้าอ๋อ โอ้โหนะครับ
สองร้อยซื้อครับพี่
<laughs> สองร้อยสิ โอ้โหนะครับผมลุงหลอดมาบ่ทันครับ มาแต่ปาติวนึกว่ามันสิทันบ่ทันเห็นแต่ควันขึ้นนะครับ ถ้าสิหาหมองจอดรถได้ก็บ่ทันซะแล้วนะครับ ยังมีอีกสองบังมันไว้ โอเคนะครับ ผมหวานเจี๊ยบทั้งสองมันวะ หวานเจี๊ยบนะครับผมฮะมารอลุ้นรอเชียร์กับบั้งไฟล้านนะครับ ตอนนี้สร้างก็กำลังตกแต่งหางอยู่นะครับ ผมเตรียมความพร้อมพอสิ พร้อมย่ามใดก็ขึ้นย่ามนั้นนะครับ ผมสำหรับบั้งไฟล้านเฮาลำโตงามเหลือเกินใหญ่มากๆนะครับ ผมสนุกตื่นเต้นเร้าใจมาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับทีมงานลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ